สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ฟีโน่ของเรากับประสบการณ์ใหม่ไม่รู้จบ มากกว่าที่คุณคิด รัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยในใจคุณ เอลิเซ่มอยเจอร์อัพคุณค่าบำรุงผิว
พร้อมนะ พร้อมนะ เริ่มไปเอามาแล้วมาแล้วเอาเลย
เก่งกันเนี่ย ผมมาทำอะไรจริงจังเสมอแหละไม่เคยทำอะไรเล่นๆอยู่แล้ว มันแค่เกมอ่ะมันซีเรียสด้วย ก็คุณเห็นอะไรเป็นเรื่องเล่นๆสนุกไม่หมดเนี่ยฮะเคยทำอะไรจริงจังไหม ฮะ ได้จริงจังให้ดู
โอ้โห
ยอดเลยโดนใจโดนใจเจ๊โดนใจเจ๊
คุณนิพัฒน์สู้ๆนะคะ
เป็นอะไร
เอาก็เป็นห่วงคุณนิพัฒน์นะสิเฮ้เกิดลูกบอลไปโดนหน้าคุณนิพัฒน์แล้วคุณนิพัฒน์เสียโสมมาเนี่ย ใจเจ๊ก็สลายเจ๊อยากจะตายอยากจะแปลงร่างเป็นผู้หญิง ไปแล้ว
พี่ว่าสองคนเนี้ยเลิกจริงจังกันไปปะ
เบาๆเบาๆระวังคุณนิพัฒน์ระวัง เฮ้ย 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 คุณนิพัฒน์ เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย
พี่กิตทำไมจริงจังขนาดนี้ไหนว่าแข่งกันเล่นๆไง
ก็พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นั่นไงไม่ตั้งใจแสดงว่าทำอะไรไม่คิด ถ้าเกิดแขนหักขึ้นมาจะทำยังไงอ่ะ เล่นบาสที่ไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
คุณเป็นไรมากเปล่าอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
เห็นไหมคุณนิพัฒน์เขาเจ็บกันหมดแล้ว ถ้าคุณนิพัฒน์พิการอ่ะจะทำยังไง
ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
กิจยังมาแก้ตัวอีกเหรอ
นี่เลิกทะเลาะกันสักพักได้ไหมฮะพาคุณนิพัฒน์เข้าไปโรงพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวเขากลับมาทะเลาะกันต่อ
อุ้ย ค่อยๆค่อยๆ
คุณเอากุญแจรถให้ผมแล้วกันเดี๋ยวผมขับเอง
ค่อยๆนะคะ
นี่ ใครแกมาเหยียบบ้านฉัน เพิ่ง ไปตามตำรวจมาเดี๋ยวนี้ บุกรุก พ่อ โอ๊ยเป็นอะไรลูกตายแล้ว นี่พวกแกทุกคนนี่ทำลายลูกฉันใช่ไหม ฉันจะจับแกติดคุก
นี่คุณนายคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่กี่กับคุณนิพัฒน์แค่ไปเล่นบาสแล้วคุณนิพัฒน์ล้มไปเท่านั้นเองนะคะ
แกพาลูกฉันไปเล่นลูกบาสเหรอแกจะบ้าหรือเปล่าแกน่ะมันเข็นหมูขายหมูอยู่ในตลาดลำพังแกก็มีแรงเยอะพอแล้วแกลากลูกฉันไปล้มเลยยังไงฮะ
นี่คุณนาย อย่าโทษพี่กิตสิคะมันเป็นอุบัติเหตุ
ใช่ครับคือพวกเรานี่เห็นกับตาเลยครับผม
ฉันไม่ได้ถามแก
คุณนายครับผมขอโทษจริงๆครับผมไม่ทันได้ยั้งครับ
ดีมากที่ยังขอโทษ ไม่เหมือนคนบางคน เคยได้ยินมั้ยคำโบราณที่เขาว่า คนผิดชอบแก้ไขคนจุดจุดจุดชอบแก้ตัวหนูแพรวาถ้ากลับไปบ้านไม่รู้คำนี้นะจ๊ะไปถามคุณแม่ได้เลยนะคะ
แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับแม่หนูล่ะคะ
เกี่ยวสิ แม่เธอเลี้ยงลูกมาขนาดนี้ปากถึงได้สามหาวนะเป็นเพราะแม่พ่อ
คุณจะหาเรื่องฉันใช่ไหม
ทำไมฉัน
ขอโทษครับคุณนายขอโทษจริงๆครับคุณนาย เดี๋ยวผมขอตัวก่อนดีกว่าครับ ฮะหมดธุระแล้วไปกลับเถอะ
ไปแล้วออกจากบ้านฉัน
พอเลยครับพอเลยครับผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับคุณแม่ดูสิ
นี่ไม่มากเหรอ
ขอบคุณมากนะที่มาส่ง
ขอบคุณมันทำไม
แม่
จริงเลยนะนี่
ผมว่าคุณแม่เนี่ยอย่าถือโทษโกรธพวกเขาเลยนะครับ
ใครแม่แก
ลาแล้วครับ
บ้า จริง
แพรเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมถอนหายใจบ่อยๆอ่ะ
เปล่านี่
แล้ว แพรคิดไงกับเรื่องวันนี้
เรื่องไหนล่ะ
ก็ เรื่องที่พี่ทำให้พระเอกของแพรเจ็บอ่ะ
คิดสิ โกรธมากด้วย
ก็ พี่ขอโทษจริง
ๆมันไม่ใช่ความผิดพี่กิตเลยนะ ที่แพรแค้นและโกรธเนี่ยคือยายคุณนายดุดเกลือนั่นน่ะอยู่ๆอ่ะก็ด่าลามมาถึงแม่ แพรไม่เข้าใจนะว่าทำไมยายคุณนายดุดเกลือ ถึงไม่ชอบแม่แพร
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย แล้วยังจะไปยุ่งกับลูกชายเขาอีกเดี๋ยวก็โดนด่าอีกหรอก
ไม่เคยดูละครเกาหลีเลยไง ก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ นางเอกเนี่ยนะต้องโดนแม่พระเอกอะโขกสับก่อนสุดท้ายเนี่ยนะ ก็จบด้วย happy ending ใช่ป่ะ
เฮ้ยใหญ่เราอะ ตื่นได้แล้ว
ระวังหกนะคะคุณนิพัฒน์
แขนไม่โดนอะไรมาเหรอคะ ถึงขนาดต้องพันผ้าเลยเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกเปลือกอ่อนนะครับ
ให้อุศนีช่วยไหมคะ ตอนที่อุศนีไม่ได้ทำอะไรนะคะว่างค่ะ ให้อุศนีช่วยดีกว่านะคะมา
อ๋อไม่ต้องครับ
ไม่เป็นไรค่ะว่างค่ะ
ไปทำอะไรก็ได้ครับ
ป้อนค่ะป้อน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
หน้านิดเดียวค่ะอุศนีว่างไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับเกรงใจครับ
ทานเยอะๆนะคะอะไรนะคะมา
ถนัดขวา ได้ครับ
นี่ ฉันให้หาเอกสารเนี่ย ไปทำหรือยัง มาเพ่นพ่านอยู่นี้ทำไมไม่ใช่หน้าที่เลยนะ
ค่ะเดี๋ยวหาให้ค่ะ
จริงๆเลย โอ้ย เห็นไหมนี่จริงๆเลย ไม่น่าไปยุ่งกับเด็กในตลาดนั่นเลยหนูเอ้ยสวยแท้ๆโดยเฉพาะยายเด็กลูกยายปิ่นโตนั่นนะ สวยมากเลยเหมือนแม่มันไม่มีผิด
แม่เขาทำไมล่ะครับ
เลิกยุ่งกับเขาได้แล้วลูกนางเด็กสกอยนั่นน่ะ
แต่แพรวาเขาเป็นเด็กดีแล้วก็
เลิกแก้ต่างให้เขานะ
แม่ครับเขา
แม่บอกว่า อย่าปกป้องมัน เลิกได้แล้วแม่เห็นมันนะซ้อนท้ายขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่นน่ะไม่ใช่เป็นเด็กสกอยเหรอ
ไม่คือ
อย่านะอย่าบอกว่าหนูชอบมันนะ แม่รับไม่ได้ ลูกของแม่เนี่ย เหมาะกับหนูลิสาที่สุดเลยเพราะหนูลิสาเนี่ยเขาทั้งรวยทั้งสวยเยี่ยม
พอเขารวยสิไม่ว่าครับ
อะ มันไม่สำคัญหรอกลูกสำคัญว่าเขาเป็นคนดี แม่ชอบ
คุณนายคะโทรศัพท์จากลูกค้ารายใหญ่ค่ะ
อย่าไปไหนนะเดี๋ยวแม่จะมาเมาด้วยเข้าใจไหม
ครับ
ฮัลโหล
ค่ะ คุณนิพัฒน์คะ
ครับ
อุศนีเนี่ยเป็นเลขาคุณนายดุจดาวก็เท่ากับว่าอุศนีก็เป็นเลขาคุณนิพัฒน์เหมือนกันนะคะมีอะไรเนี่ยเรียกใช้ได้นะคะ
ได้ครับ
<laughs> มาป้อนต่อดีกว่าเมื่อกี้ไม่ได้ป้อน
อย่าเลยครับ
ทานเองได้เหรอคะงั้นนวดให้ก็ได้ค่ะ คลายเส้นนะคะ อุศนีว่างอยู่ค่ะช่วยได้
ลูกจ๋าดูที่ใครมาเอ่ย
คือผู้หญิงคนนั้นที่ทำให้ชีวิตฉันความ